เอาการสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเท่ากับเสียพอกับเพื่อนๆนะครับสวยจากหน่อยนะครับเนาะเพราะว่านะครับผมมีปัญหาในการอัปโหลดนิดหน่อยนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮากับสีมาลงให้เพื่อนๆใหม่นะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้เฮาสีมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับเนาะก็คือเลขเป็นเลขที่ไม่เลขหลักสิบหลักหน่วยเนาะหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับเฮาสีมาจับนะครับโดยที่เฮาได้จับให้เพื่อนๆไปนั่นนะครับเนาะในเลขบนนะครับเนาะก็เป็นเลขชุดร่วมนะครับเนาะมันก็สิเป็นเลขมาครบ2ตัวบนนะครับเอา2สูตรชนได้6ตัวจับคู่แล้วมันก็จะได้30คู่นี่ครับเนาะได้30คู่ถ้าได้30คู่แล้วเขาจับแต้มมันก็ได้18คู่เนาะนะครับ18คู่แล้ววันที่นี่เขาก็มาจับโดยนะครับเอาเลขโตที่เป็นเลขที่ไม่มาด้วยกันนี่นะครับเนาะทั้ง2ฝั่งนี่2กลุ่มนี่นะครับเนาะเลข2กลุ่มนี่ก็บ่จับหลักนะครับเนาะไม่จับหลักก็คือกลุ่มนี้ไม่มาด้วยกันกลุ่มนี้ก็ไม่มาด้วยกันแยกออกมาแล้วนะครับเนาะมันก็แสดงว่าเป็นแบบนี้นะครับเนาะจะได้ออกมาที่569คือตัวนี้นะครับเนาะ569คือตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะได้0125นะครับเดี๋ยว6นี่นะครับ เฮาอัดไปรอบนึงแล้วเฮาเลยเขียนลงไปนี่นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเฮาก็สิมาอธิบายให้เพื่อนๆเบิ่งในเลขตัวนี้นะครับเนาะนะครับในเลขตัวนี้นะครับแล้วบานเฮาสิมาเบิ่งหลัก10หลักหน่วยเนาะหลัก10หลักหน่วยเฮาสิเอามาแยกเลขตัวนี้นะครับเนาะเอามาแยกเลขตัวนี้ในหลัก10หลักหน่วยในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับผมเฮาก็ใส่เลขในสูตรนี้เนาะนะครับหลัก10หลักหน่วยบนคือตัวนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาได้801247นะครับเนาะเราก็หลักหน่วยก็ได้023467บานที่นี่เลขมันกะสีนะครับเนาะ ไปที่คู12นะครับ12เนาะเลขบนออก12นะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะในสูตรที่เป็นหลัก10นี่นะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับ หลัก10ก็คือตัวนี้นะครับ8012คือสูตร801247นี่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะครับในสูตรนี้นะครับเป็นเลขหลัก10บนนะครับเนาะ นะครับเดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับในงวดที่ผ่านมานี่กับบอลรุดนะครับเนาะนี่ครับได้ไปที่801247นะครับเนาะเลข1ไปที่หลัก10สำหรับงวดนี้เราประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่578914นะครับเนาะ578914นะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับ บานที่นี่นะครับถ้าเราเอามาจับนะครับถ้าเราเอามาจับเนาะในหลัก10ตัวนี้นะครับเราเอามาจับนี่ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับถ้าเราเอามาจับนะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเราเอามาจับเลขตัวนี้ก็578914งวดนี้นะครับนี่คือ10บนนะครับเนาะ578914นะครับถ้าเราเอามาจับใส่นี่เนี่ยครับเลขมาครบ2ตัวบนนี่มันสิชนกันไปที่591นะครับเนาะ591มันบ่มี6นะครับไม่มี6นะครับเพื่อนๆไม่มี6ในเลขสูตรหลัก10ตัวนี้บ่มี6นะครับเนาะมันก็สิมีตั้งแต่578 914ถ้าเป็นเลข9ถ้าเป็นเลข8ก็เลข4นะครับได้เลขคู่นะครับอยู่นี้ไม่มีเลข8แล้วก็ไม่มีเลข4นะครับเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันจะชนแต่เลขคี่นะครับชน591นะครับชน5ชน9ชน1นะครับชน591นะครับเนาะนะครับเลี้ยวบานที่นี่ทาเลขตัวนี้นะครับ591ตัวนี้นะครับถ้าเอามาเทียบชนนะครับเนาะถ้าเอามาเทียบชนในสูตรนะครับเนาะในสูตรที่เราจับนะครับในสูตรที่เราจับเป็นเลขกลุ่มนะครับก็คือเลขแยกเลขนะครับเนาะแยกเลขออกมาจากเลขที่ไม่มาด้วยกันนี่นะครับเนาะนี่ครับเลขที่ไม่มาด้วยกันนี่นะครับเนาะ นะครับถ้าหลัก10มันชนมา591เนี่ยครับเนาะ มันชนมา591ตัวนี้แยกหลักแล้วนะครับเนาะแยกหลักแล้วมันสิได้ไปที่ตัวนี้นะครับ569นะครับได้569นะครับเนาะ569นะครับเลี้ยวบานที่นี่ตัวนี้มัน591นะครับเฮาก็เลยเอา1ตัวนี้มาเพิ่มให้เป็น4ตัวนะครับ เอาตัวนี้มาเพิ่มให้เป็น4ตัวเพราะว่ามันเป็นปักหลัก10นะครับตัวนี้ปักหลัก10เพราะฉะนั้นหลัก10พ่อก็จะได้ไปที่5691นะครับ5691 591มาจากเลขสูตรหลัก10นะครับสูตรที่เดินดีเดินยาวไม่หลุดนะครับเนาะแล้วเลข6ตัวนี้มาในสูตรคู่คี่นะครับเนาะสูตรคู่คี่ของเฮานะครับกับบ่หลุดคือกันนะครับมันก็ไม่หลุดเหมือนกันนี่นะครับเนาะนะครับแต่ว่างวดนี้ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งไปนะครับเนาะนี่นะครับ เนี่ยครับเนาะมันจะได้เลขคู่คือ46802นะครับ46802ถ้า46802นะครับเพื่อนๆเนาะมันก็สิเป็นเลขคู่ทั้งหมดเท่ากับที่เอาตัวนี้นะครับ468นี่คือตัวในสูตร2ตัวนี้เขาเพิ่มมาเพื่อให้มันครบนะครับให้มันเบิดมันมี5ตัวก็เอาเบิดเลยนะครับเนาะ468นะอยู่ในสูตรมัน468แล้วก็0นี่เป็นตัวรองนะครับ468ถ้า468นะครับตัวนี้นะครับมันชนมานี่นะครับเนาะชนมา596 569มี6ตัวเดียวเพราะฉะนั้นเลข6ก็จะมาในคู่คี่เลข5เลข9เลข1มาในสูตรหลัก10นะครับเพื่อนๆเนาะในตัวนี้ก็สิได้ไป4ตัวนี่ครับเนาะ5 6 9 1ในหลัก10สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยนั่นนะครับหลักหน่วยนี่เฮากาจับสูตรนี่นะครับเนาะให้เพื่อนๆไปในงวดที่ผ่านมาก็เป็นสูตร นะครับเป็นสูตรนี่เนาะ0 1 0 2 3 4 6 8นะครับมาเลข2เนาะนะครับในสูตรนี้ก็คือในสูตรนี้นะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับในงวดนี้0 2 3 4 6 8นะครับผมก็คือสูตรนี้นะครับเนาะนะครับ0 2 3 4 6 8นี่ยังบ่ทันหลุดนะครับเนาะเดินยาว20กว่างวดแล้วนะครับเนาะเนี่ย0 2 3 4 6 8งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไป4 6 7 8 0 1 4 6 7 8 0 1นะครับเนาะในตำแหน่งที่ไม่เคยมาคือตัวนี้นะครับ ตำแหน่งที่6นี่ไม่เคยมาเลยนะครับ ตำแหน่งที่6ไม่เคยมานะครับ แล้ววันในตัวที่มันมาดูก็คือ4 6 7 8 5ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้ไม่เคยมาเลยนะครับตำแหน่งสุดท้ายนี้4 6 7 8 0นะครับ4 6 7 8 0 1นะครับเนาะนะครับผม4 6 7 8 0 1นะครับเฮากะเอามาเทียบนะครับผมเฮาเอามาเทียบนี่ครับ4 6 7 8 0 1นะครับเนาะ4 6 7 8 0 1เอามาเทียบใส่ตัวนี้นะครับเนาะเพื่อที่แยกหลักหน่วยเอามาแยกแล้วนะครับเลขจะชนกันไปที่6นะครับเนาะ4บ่มี 6นะครับมี6ตัวนี้นะครับในหลักหน่วยนะครับเลข6ไปหลักหน่วยเสยเลยนะครับเนาะมี6นะครับ แล้วก็7ไม่มีนะครับ8ไม่มีมี0นะครับแล้วก็มี1นะครับเนาะนะครับมี0มี1นะครับเพราะฉะนั้นเลขไอ้ชนไป3ตัว6 0 1นะครับเนาะ6 0 1นะครับ3ตัว ถ้าชน601นะครับ601นะครับเนาะถ้าเลขตัวนี้นะครับในหลักหน่วยชนมา601ถ้าเป็น601ตัวนี้นะครับเนาะชนมา601ตัวนี้เฮามาเขียนไว้นี่นะครับเนาะ แล้วบานในตัวนี้นะครับเนาะเอาสูตรที่บ่มาน้ำกันนี่ครับตัวเลขที่ไม่มาด้วยกัน0 1 2 3 4 5นี่ไม่มาด้วยกันเอามาแยกตัวนี้นะครับมันก็จะได้เลขมาที่0125นะครับ0125คือตัวนี้0125แต่ว่าในหลักหน่วยนั่นนะครับเนาะเอาไปเทียบแล้วมันจะมีเลข6ติดมาด้วยนะครับเนาะเข้ากับเพิ่มเลข6ตัวนี้เข้ามาเป็น5ตัวนะครับ01256นะครับ01256ถ้าจับคู่แล้วมันก็จะได้50นะครับเนาะ นะครับถ้า50นะครับเพื่อนๆถ้า50นะครับถ้าเลข50นะครับเนาะ อยู่ในนี้นะครับเนาะเลขไม่มาด้วยกันนี่50เนี่ยอยู่แถวเดียวกันนี่ไม่มานะครับ50ไม่มานะครับเนาะแล้วก็51นะครับ51นี่มาได้นะครับเนาะเอา50มาได้นะครับ50มาได้50มาได้ลืมมาได้เพราะว่าเลขหารมี2ฝั่งนะครับ50นี่มาได้นะครับเนาะแต่มันบ่เข้าแต้มนะครับเพราะว่าไม่มีแต้ม5 51นะครับเนาะ51มานะครับ51มาได้มาในแต้มนะครับ51มาแต้ม6นะครับเข้าแต้ม6 52นะครับ52มาได้นะครับเข้าแต้ม7นะครับ52เข้าแต้ม7 55นะครับ55ก็มาได้นะครับเข้าแต้ม0นะครับเข้าแต้ม0 55มาได้5อยู่ฝั่งนี้กับ5อยู่ฝั่งนี้มาได้แล้วก็นะครับ ถ้าเป็น56นะครับเนาะ56นะครับ56 56นะครับ56นี่มาบ่ได้นะครับ56นี่มาไม่ได้5นะครับ56อยู่ฝั่งเดียวกันฝั่งนี้ไม่มี6นะครับมา56อยู่ฝั่งเดียวกัน56นี่ตัดไปนะครับเนาะแล้วก็ต่อไปก็60นะครับเนาะไอ้60นี่ครับ60 60นี่นะครับมาได้นะครับ60มาได้เข้าแต้ม7นะครับ61นะครับ61นี่มาได้นะครับอยู่คนละฝั่งเข้าแต้ม7นะครับเนาะ61เข้าแต้ม7นะครับแล้วก็62นะครับ62นี่นะครับเนาะ62ตัวนี้นะครับเข้าแต้ม8นะครับมาได้อยู่คนละฝั่งนะครับ62แล้วก็65นี่ก็ตัดไปนะครับ65ตัดไปมันอยู่ฝั่งเดียวกันนะตัดไปนะครับเนาะนะครับแล้วก็66นะครับ66อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับอยู่ฝั่งนี้ไม่มี6นะครับเพราะฉะนั้น66ก็ตัดนะครับเนาะแล้วก็96นะครับ96ก็อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับอยู่ฝั่งเดียวกันก็ตัด96ไปนะครับเนาะนะครับต่อไปนะครับเนาะ90นะครับ90นะครับมาได้ไหม90มาได้นะครับเข้า9แต้มนะครับเข้า90เข้า9แต้ม91นะครับ91นี่910แต้มนะครับ อยู่คนละฝั่งนะครับ91อยู่คนละฝั่งได้นะครับเข้า0แต้มนะครับ91เข้า0แต้มต่อไป92 92นะครับ1แต้มไม่มีนะครับไม่มี1แต้ม95นะครับ95นี่ได้นะครับ95นี้ได้ นะครับ95นี้ได้เพราะว่ามันอยู่ฝั่งนี้มี5นะครับ95นี้ได้นะครับเนาะตัวนี้ได้นะครับแต่ว่า4แต้มไม่มีนะครับไม่มี4แต้มนะครับแต่ว่าได้อยู่ไม่มี4แต้มนะครับได้อยู่เนาะนะครับ2คู่นี้ได้นะครับ50กับ95นี้ได้นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับแล้วบานที่นี่เลขตัวที่เขาขีดนี่คือเลขที่ไม่มาด้วยกันนะครับเนาะนี่ครับที่เขาขีดนี่คือเลขที่ไม่มาด้วยกันแล้วบานที่นี่ถ้าเป็นนะครับเนาะ1นะครับเนาะ1 1 0นี่ไม่ได้นะครับเนาะ1 0 1 0นี่อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับเนาะอยู่ฝั่งเดียวกันนี่ไม่ได้นะครับ10ก็ตัดไปนะครับเนาะตัดไป11นะครับ11นี่ก็ตัดไปนะครับอยู่ฝั่งเดียวกัน11นะครับเนาะ11นี่ก็ตัดนะครับเนาะแล้วก็12นะครับ12ก็อยู่ฝั่งเดียวกันก็ตัดนะครับเนาะแล้วต่อไปก็15นะครับ15นะครับ15นี่อยู่คนละฝั่งนี้ได้นะครับเนาะ15นี้ได้นะครับเนาะ15ตัวนี้ได้ครับได้นะครับเพราะว่าอยู่คนละฝั่งนะครับเนาะนะครับ15ได้อยู่คนละฝั่งนะครับแล้วก็เข้า6แต้มนะครับเนาะ6เข้า6แต้มนะครับ15เข้า6แต้ม นะครับแล้วก็16นะครับ16นะครับอยู่คนละฝั่งนะครับเนาะ1 1 6นี่อยู่คนละฝั่งนะครับได้นะครับเนาะได้16ได้นะครับเนาะแล้วก็เข้า7แต้มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะตัวที่นะครับเพื่อนๆเนาะตัวที่เข้าแต้มนะครับตัวที่เข้าแต้มมันจะมีอยู่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ51นะครับเนาะจะมี51 51 52 55 51 52 55แล้วก็16นะครับแล้วก็15อีกตัวหนึ่งนะครับ15นะครับ15เนาะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะมันจะเข้าแต้มนะครับแล้วบานที่นี่ก็ตัวนี้นะครับเนาะ60นะครับ60 61 62นะครับตัวที่เข้าแต้ม60 61 62ตัวพวกนี้บ่เข้าแต้มนะครับไม่เข้าแต้มแล้วก็ไม่มาด้วยกันนะครับไม่มาด้วยกันแล้วก็9นะครับเนาะ90 91นะครับ90 91แต่ว่า92กับ95นี่ไม่เข้าแต้มนะครับเนาะไม่มี1แต้มแล้วก็ไม่มี4แต้มนะครับเพราะฉะนั้นเลขจะได้ไปที่ตัวนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ชุดนะครับเนาะ ได้ไปที่10ชุดนะครับ10คู่นะครับเนาะ ได้ไปที่10คู่ นี่ก็คือคู่เด่นนะครับเนาะคู่เด่นไปที่10คู่นี้นะครับเพื่อนๆ10คู่นี้แล้ววันที่นี่10คู่นี้นะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราจะค่อยมาเบิ่งเลขเด่นนะครับเลขเด่นจะเด่นไปที่ตัวใดนะครับถ้าเลขเด่นเด่นไปที่ตัวใดเราจะจับตัวนั้นเลยนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูเลขเด่นนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเอาเลขตัวนี้มาให้เพื่อนๆนะครับหลัก10กับหลักหน่วยนะครับหลัก10กับหลักหน่วยตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมในงวดนี้ได้ไปที่ตัวนี้นะครับสูตรที่ไม่หลุดนะครับสูตรที่เดินดีเดินยาวเนาะนี่ครับหลัก10 5 7 8 9 1 4นะครับถ้าคู่ขี้เราหลุดก็จะมาตัวนี้เลย591นี่นะครับเนาะ591บานที่นี่ตัวที่เขาจับมาก็มี5นะครับมี5แล้วก็มี9นะครับตัวนี้มาในเลข สูตรคู่ขี้นะครับก็คือเลข6นะครับเนาะเลข6มาในสูตรคู่ขี้นะครับเนาะตัวนี้มาในชุดหลัก10นะครับในชนหลัก10ก็หากับเก่านี่เนาะนะครับแล้วก็ได้ไปที่10คู่นี่นะครับ10คู่นะครับ10คู่ชุดเด่นในเลขบนนะครับเนาะนะครับผมในสูตรหลัก10ตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับเนาะเดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับเดินยาวนะครับเนาะหรือว่าตัวที่เดินยาวๆนี้จะหลุดในงวดนี้นะครับถ้าตัวเดินยาวนี่ก็เสียวนะครับเสียวจะหลุดนะครับเนาะนะครับได้ไปที่ตัวนี้นะครับ5 7 8 9 1 4สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ ได้ไปที่ตัวนี้เนาะนะครับได้ไปที่ตัวนี้นะครับ467801นะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแม่นกระเซียวฝากอันนึงเด้อนะครับเนาะฝากเพื่อนๆอันนึงก็คือนะครับเนาะนะครับผมกับฝากช่องแน่นะครับเนาะฝากช่องนะครับเพราะว่าแอดก็ได้เปิดช่องไปตลอดแล้วก็เลยไปลงเลขในอีกส่วนหนึ่งนะครับเนาะก็คือเป็นช่องนาบุญคนเดิมนะครับนาบุญคนเดิมเด้อนะครับเนาะเริ่มลงคลิปตำว่านนี่นะครับนาบุญคนเดิม นะครับผมโลโก้เป็นพญาครุฑสีแดงๆกันละนะครับเนาะนะครับฝากเพื่อนๆไว้เนี่ยเพราะว่าในช่องนาบุญคนเดิมนี่นะครับเนาะก็สิ ลงเลขเกี่ยวกับเลขน้อยโตนะครับเป็นเลขชุดเดียว เป็นเลขเสี่ยงดวงนะครับวัดดวงเป็นเลขชุดวัดดวงนะครับเนาะเพราะว่าสิเป็นเลขบนเลขล่างนะครับเนาะสิว่าเป็นเลขชุดแบบช่องหลักของเฮานี่นะครับเนาะจะไม่เป็นเลขชุดแบบนี้นะครับเนาะมันนะครับเนาะมันสิว่าเป็นเลขชุดแบบ30คู่20คู่แบบนี้นะครับเนาะมันสิเป็นเลขคู่เดียวนะครับเลขล่างก็ชุดเดียวนะครับเลขล่างชุดเดียวลงไปให้แล้วนะครับเนาะลงไปในช่องนาบุญคนเดิมนะครับ ทั้งเพจ Facebook นาบุญคนเดิมแฟนเพจนะครับแล้วก็ใน YouTube นะครับของ นาบุญคนเดิมนะครับเนาะลงไปให้แล้วนะครับ ล่างชุดเดียวนะครับเนาะเป็นสูตรเสี่ยงดวงนะครับเป็นสูตรวัดดวงนะครับเป็นสูตรเดียวนะครับเนาะก็ฝากเพื่อนๆนะครับเนาะซ้อยเข้าไปเบิงให้แน่นะครับเนาะซ้อยเข้าไปเบิงให้แน่นะครับเนาะผู้ใดมักเด็ดเด็ดเดียวๆนะครับตัวเดียวโคโลนะครับเนาะผู้ใดมักเด็ดเด็ดเดียวๆตัวเดียวโคโลเนี่ยก็ต้อง นาบุญคนเดิมนะครับ YouTube เนาะนะครับแล้วก็นาบุญคนเดิมแฟนเพจนะครับผมทางเพจ Facebook นะครับเนาะนะครับทั้งสองทางนะครับเนาะนะครับ ก็ในเลขของเฮาในสองซองนี่นะครับในซอง นาบุญคนเดิมนี่เฮาสิลงเลขน้อยโตนะครับคือเลขชุดคู่เดียวนะครับชุดเดียวคู่เดียวนะครับบ่ว่าสิเป็นหลักร้อยก็ตัวเดียวนะครับหลักสิบก็ตัวเดียวหลักหน่วยก็ตัวเดียวนะครับเลขล่างคือกันหลักสิบตัวเดียวหลักหน่วยก็ตัวเดียวจับคู่ก็ได้คู่เดียวนะครับชุดเดียวนะครับเป็นชุดวัดดวงนะครับเนาะนะครับผมเอาผู้ใดแบบมักแบบจับๆนะครับเนาะผู้ใดมักแบบจับๆก็ไปที่นาบุญคนเดิมเด้อนะครับเนาะแต่ว่าตัวนี้เฮาเอาเพื่อความชัวร์มากกว่านะครับเนาะเพื่อความชัวร์นะครับคือให้เลขเป็นชุดนี่นะครับเนาะแล้วก็จับตัวเด่นแต่ว่างวดนี้นี่นะครับเนาะเขาจับมาแล้ว18 ชุดนี้นะครับ18 ชุดทั้งหมดนี้นะครับเนาะ18 ชุดทั้งหมดนี้นะครับมีโอกาสมาสูงมากในงวดนี้นะครับเนาะในงวดนี้นะครับเพราะว่าเขาจับเพียง2สูตรในตัวนี้นะครับเนาะแต่ก่อนนั้นเขาจับเพียงนะครับเราจับเพียง เราจับเอาสูตรใหม่มาพามันเลยพังนะครับเนาะเอาสูตรใหม่นะครับมาจับเลข1เลยหลุดนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะน่าเสียดายมากนะครับเพื่อนนี่นะครับเนาะสำหรับเลข ล่างของเฮากลับไปที่46เดี๋ยวอันนึงนะครับเนาะเดี๋ยวอีกอันนึงกะเดี๋ยวที่แก้ให้เพื่อนๆอยู่ดอกเด้อเพราะว่าเฮ็ดเลขอันล่างผิดนะครับเนาะ เลขล่างผิดไปเขียนอัน64ไปเขียน46ไอ้46เลขออก46ไปเขียน64 <coughs> โอ้ยไม่อยากผักนะครับเนาะเป็นไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแอดจะมาแก้ให้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาแก้ให้สำหรับเลขอันล่างนะครับเขาเขียนการออกสลากผิดนะครับเนาะ เพื่อนออก46จะขอเขียน64นะครับเนาะเอาเดี๋ยวไปแก้ให้เพื่อนๆนะครับในคลิปต่อไปพุ่นละนะครับเอาในคลิปนี้เนี่ยครับเนาะนี่เรื่องตัวนี้นะครับนี่ตัวที่เด่นนะครับ10คู่นะครับเดี๋ยวจะค่อยมาเอาเจ้าตัวเด่นมาจับนะครับเอาตัวเด่นมาจับไปที่ตัวไหนนะครับผมในตัวนี้นะครับตัวไหนส้นล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนั้นละนะครับเนาะมาแน่ๆนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นี่มาดีนะครับเนาะมาดีนะครับในงวดที่ผ่านมาก็มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะมาก็มาเลข6นั่นละนะครับมาเลข6กันละ ในล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะนะครับเลขล้านเปอร์เซ็นต์เท่ากับลงให้เพื่อนๆไปนะครับเนาะในเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับเนาะนี่คือล้านเปอร์เซ็นต์เดินมา2ปีนะครับบรุษจักเทียนี่ครับจับตัวเด่นนี่นะครับในงวดที่ผ่านมานี่6790นะครับ679นะครับ679นี่นะครับเนาะนะครับ679แล้ววันที่นี่เลข6ตัวนี้มันก็ไปที่หลัก ไปหลักหน่วยล่างนี่นะครับเนาะล้านเปอร์เซ็นต์เลข3ตัวนี้มาแน่ๆนะครับจักสิไปใส่เฮาก็จับนะครับจับไปจับมาได้เลข7นะครับได้เลข7ถ้าได้เลข7แล้วเลข7บ่มาเลข1พะ นะครับเนาะนะครับเลข6ไปหลักหน่วยล่างนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวในงวดนี้นะครับเนาะก็ได้ว่าเป็นนี่2 3 5 6เดี๋ยวเขาจะค่อยมาจับนะครับเนาะเดี๋ยวจะค่อยมาจับนะครับอันนี้คือล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะมาแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับเนาะมันเดินมา2ปีแล้วบ่รู้จักเจียนะครับเนาะเอาก็ว่ากันไปเดี๋ยวนะครับเนาะ ก็ฝากซ่องน้ำนะครับฝากซ่องไปเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะว่าเอาสำหรับในคลิปนี้แอดเซียวไว้เพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะนะครับผมก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่ดีมีแห่งแก้มแดงองตองคือเก่าเบิร์ดสุขุมสุขคนสวัสดีครับ